ข้างทาง พามากินข้าวพี่น้อง
ร้านอะไร
ร้านพาก๋วยไอ้นี่บุฟเฟ่พารวย ถึงสองร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบแล้ว
เจ็ดสิบแปดบาททานได้เจ็ดเมนู
คนอยากกินนะคนอยากกิน จ่ายตังค์ก่อนค่ะ
สามคนสองร้อยสามสิบจ้า ทานได้ทุกอย่างนะคะลูกค้าส้มตำตำทานเองนะ
หยิบเองนะคะทุกคนบริการตัวเองจ้า เอากะทิเหรอ น้ำยานี้ดีกว่า อันนี้เป็นขนมจีนพี่น้องจ้าจะได้เอาแกงเขียวหวานเนาะ
ละมุน
อันนี้ของตะดอน รวมมิตรทุกคนจ้า บุฟเฟ่บุฟเฟ่ค่ะข้าวขาหมูทุกคน
กินข้าวกี่ก่อน
พออย่าพึ่งนะ นี่ในของยายดาวจ้า สาวปอยยังไม่มาไปหาเพิ่มอยู่ กินกันนะคะพี่น้องค่ะ พ่อจะเอาไหนก่อนอ่ะ เปิดนะคะเปิดเปิด ต้องกินให้เบิดได้พี่น้องตักมาแล้วต้องกินให้เบิด เราก็จะกินอีหยังก่อนเนาะมึงเนี่ยสุ่มจานอยู่แบบนี้ นี่ค่ะ
เหลือส้มตำไปตำเลย
มันไปจะตำส้มตำเหรอ ตำยังจะตำยัง มาพี่น้องซิมน้ำกันจ้ะ ขาหมูทุกคนจ้าดูเนี่ยน่ากินมาก
ขากี่
คนละเท่าไหร่นะพ่อคนละเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าหรือเจ็ดสิบเก้าวะ
เจ็ดสิบเก้า ได้มันเยอะ
ก็จะตำส้มตำนะคะทุกคน ตำเองตำเองค่ะมีบริการตัวเองนะคะ
เม็ด เล็กหน่อย
ไม่ต้องเผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก สองขีด
ตำอย่างเร็วเออเอาสักจานก็พอหรอก เผื่อคนเขาจะตำ เอาเส้นมันลงกันเนี่ยเส้นใส่ไม่ให้มันน้ำมันกระเด็นอ่ะ อ่ะพอแล้ว แม่ค้าแม่ค้าเดี๋ยวมารอตอนหยวกที่เดียวเลยพี่น้อง
ไม่ขม
ขมไหม
ขม
คลุกเข้ากัน มะนาว
ไม่ไม่ใส่ไง
อ่ะได้แล้วล่ะตักใส่จานมา ส้มตำส้มตำ เจ็ดฟอย
แป๊บนึงคุยงาน
กินน้ำดิ
อืม
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยมาก
สมอยากกินไหม
คนอยากกินสมอยากกินไหม
อืม
กินพริก กระเทียมละ
อร่อยนะทุกคนดู นี่ก็เต็มจานนะนะเขาให้เยอะมาก ได้หลายพี่น้องได้หลายมีหน่อยยังไม่ทันได้กินอยู่กินข้าวปุ้นท่านในเบิร์จานทำกับเบิร์จาน กินไม่หมดโดนปรับแต่เราต้องกินให้หมด สู้ตาย
อืม ส้มตำก็ตำเอง
อืมอันนี้ตำเองทุกคน บรรยากาศในร้านนะคะพักกลางวันเนาะคนกำลังเริ่มเยอะนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาอะไรลูก
ถังขยะไม่หมด
ไม่มีเอากองกองใส่จานที่เราไม่ใช้แล้ว น้ำยากะทิกับน้ำยา
อืมผสมกันเลยชิมก่อนชิมก่อน
น้ำพริกปนกันทุกคน
อืมหวาน
หวานเนาะ
อืม
แต่ใช้ได้เนาะ
ชิมกะทินะอืม
อิ่มทุกคนอิ่มมาก
อืมลองผสมกัน อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ พอเติมอะไรโอ้โหทุกคน ลอดช่องมาแล้วจ้าตะดอนเติมของหวานแสดงว่าอิ่มข้าวแล้วใช่ไหม
ร้อนร้อนร้อน ร้อนฟัน เนี่ยวันเติมเติมตลอดมาเลย
กินหมดแล้ว อืม
มาเติมอยู่ตลอดทั้งวันก็ขายทั้งวันนี่เนี่ย โอ้ได้
ต้องกินให้หมดนะคะทุกคนไม่หมดโดนปรับ
วันหนึ่งได้หลายหมื่นนี่
อยู่แต่โดนพักยกนะทุกคนกินของหวานยังไม่หมด พักเหนื่อยแล้วก็เติมพลังต่อ เพิ่นปรับพี่น้องกินบ่เบิดถือปรับแน่ ไปก็เริ่มเขี่ยแล้วนะคะเริ่มอิ่มแล้วทุกคน กินได้แค่อิ่มนะคะ ใส่อันนี้ หวานจากลอดช่อง รอก่อน ใส่น้ำเชื่อมแล้วใส่น้ำแข็ง <laughs> เอาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปพอละ
หวานหวาน หวานมันเค็ม
มาไหม ฮะ
หวานมันเค็ม
เค็มตัดนิดนึงใช่ไหม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ตอนนี้ จืดน้ำแข็งแล้วใส่เยอะ
อ่ะ
แต่อร่อย อืม อืม
อิ่มแล้วก็ไม่อยาก
<laughs> ไม่อยากดิตัวเองกินเยอะแล้ว
อิ่มแล้วก็ไม่อยาก
อืม มันไม่ใช่ช้อนตักของอายนั่นมันอ่ะ
อืมพอแล้ว
อืม
เอ ไอ มันได้รับ เอ ไอ
อืมเพดาน
อืม
สดชื่น
หวานพี่น้องหวานมาเด้อ อืม อิ่มแล้วกลับแล้วทุกคนบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆนี่นะคะในวิว วิวทุ่งนาทุกคนจ้าอิ่มแล้วจ้ากลับบ้านแล้ว โอ้ย แหงยานกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย กินเบิดแล้ว <laughs> ฝุ่นจังเนาะเนาะ คลองทุกคนขับรถใต้สะพาน นู่นคลอง ชมวิวข้างทาง อ๋อ อิ่ม ท้องฟ้ามันนี่งามเลย ฝนสิตก
เมฆเมฆเป็นชั้นเลยตรงนั้น
เออก้อนเมฆ <coughs> เออ อิ่มยังคักเลยอิ่มแบบอื้อหือ
อิ่มเหมือนจะเอาเอาคืนออกอะ นั่งอยู่เดี๋ยวว่า
น้องปอยเพื่อนอยากกินเนาะ ฟ้าวลงมา หนูอยากกินอันนี้อ่ะ
ว่ามันมันไม่ไกลเรามากเลย
เออมันก็ใกล้บ้าน ในทางสิไปบ้านยายดาวทุกคนห่างจากบ้านยายดาวประมาณห้ากิโลแม่นบ่ลูก
ประมาณนั้นเนาะต้องถามตาดอน
เออห้ากิโลจ้ะ
ไม่ไกล
พอมันก็เลยพามาซะ ชมบรรยากาศวิวข้างทางนะคะทุกคน ชมท้องฟ้าสวยๆ อ่า